สวัสดีครับ วันนี้ ผมได้กระแตนตัวใหม่มา ซึ่งไม่รู้เหมือนกัน ได้มายังไงแบบงงๆ ซึ่งคือ มันคือสแตน คือเราใช้ผมใช้กะโหลกไอ้กะโหลกนะอันที่มันเป็นหัวกะโหลกอะ แล้วจากนั้นก็ได้มาเลยแบบงงๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟ ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรกลับคืนมานะครับ โอเคไป1 2 3แล้วจากนั้นเราก็จะทำแบบคลิป ไออะไรสตาร์แพทินัมร่างสวรรค์ เราจะไปฆ่าคนที่ ตรงนั้น เราจะเป็น ดูถืออะไรด้วยเนาะ โอเคเราจะใช้ตัวนี้ มีคนดูแลซึ่งเป็นร่างสีเขียว ก็ไม่น่ารู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า ซึ่งตอนแรกคือ ตอนนั้นนะคือเอาสุ่มได้ตัวดีโอร่างเนี้ยนะใช้ไอ้ อย่างนี้ ปุ๊บเอาพอเห็นว่าเอ้ยมีกระโหลกลองเอา พอลองใช้ดู เฮ้ยมันใช้ได้ด้วยนี่หว่ามันจะ ออกมาเป็นร่างอะไรผมก็เลยใช้ไปเอาปรากฏออกมาเป็นร่างนี้ อย่าเข้ามาใกล้ ซึ่งตัวนี้มันจำได้อยู่อย่างหนึ่งคือ มัน วาร์ปไปโจมตีคนอื่นได้ เราเจอธนูเราเก็บมาดีกว่า เป็นธนูสำรอง เพลง น่าจะเป็นร่าง ทองเนาะ เรามันจะรีไหม ไม่รีเนาะ เก็บเงินดีกว่า ทุกคนบอกทีว่า skill E นี่คือ skill อะไร โอเคเราเก็บได้ มาแล้วเราจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อ๋อ มันเป็นแบบนี้เหรอ โทษทีเนาะ วีโรมิว เราพิมพ์ไปเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่รู้ เราพิมพ์ไปเราไม่รู้ นี่เซิร์ฟเดิมหรือเปล่าวะ เหมือนนะ พี่ไม่รู้เรื่องอะไม่รู้จัก เอ๊ะคนร่างนี้เราสามารถ เปลี่ยนเป็นร่าง XD ไม่รู้สิ มันแปลว่าอะไร เอาผมต้องรีตัวตายแล้ว ไปก่อนนะ นี่กดออกได้นะพอเรารี ซึ่งคือผมมีร่างเขียว แต่พอเห็นว่าเอ๊ะร่าง คือมันแปลกๆอยู่อย่างนึงคือ เมื่อกี้ผมวิ่งเร็วขึ้น แปลกตรงไหนวะนั่น คือแบบ พอมีร่างที่แบบเอ้ยมันอัพได้เราก็จะมาใช้ ตัวไออันนี้เลย ดูร่างก่อนนะ มันใช้ อันไหนไหนนะ เฮ้ยทำไมเขาวาร์ปได้อะ เอ้า เพิ่งรู้ โทษที เพิ่งรู้อ่ะเพื่อนเราตอนแรกเราไม่รู้ เขียไปอีกแมปนึง เราจะถ่าย ถามว่า ไม่ทำไมไม่ถ่าย Free Fire คือรหัส Free Fire ผม โดนแบนไปเลยถาวรด้วย ซึ่งก็ไม่ ไม่ใช่โดนแบนแค่ชั่วคราว พอมันหายถูกแบนแล้ว มันก็จะไม่ละมันจะหยุดพอดี ทำไมเพื่อน เพื่อนอย่าตามเรามาเพื่อนเรารู้สึกใจคอไม่ดี เดี๋ยวเรากด skill แล้วมันไปโดนนายเพื่อน เอ้ยผมชอบตรงที่มันมีแขนกล ตรงนี้มากเลยนะ หาย เอาผมบัก เดี๋ยวนะ ออกเฮ้ยมีคนใช้ D4C ด้วยนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียง D4C เพราะว่าเมื่อกี้หน้าจอมันบั๊กนะครับก็เลยออกมา 8.5 เก็บมากินต่อ มันไม่ค่อยชอบเพราะมันร่างนี้มันหยุดเวลาไม่ได้ เท่าไหร่วะ โอเคนะ มีเสียงเพลงด้วยโคตรมัน อืดอออืดอออะไรสักอย่าง เราจะมีคนต่อสู้กัน ร่างเขียวคือมันก็คือดีโอนะ มันจะเป็นดีโอร่างขาว แล้วมันจะเป็นแบบใช้ได้เลยเนาะ เราแค่ถ้าเราเจอไอ้สมุดดีโอนี้เราใช้ขึ้นมาได้เลย นารูโตะกำลังวิ่งอยู่นะ นารูโตะวิ่งอ่ะ นี่เราชอบร่างนี้เหมือนกันนะ ทุกคนได้ยินเสียงดีพูดสิ เอาเข้าไปแล้วอ่ะ เพื่อนอย่าเข้ามาใกล้เรา เดี๋ยวเรามือลั่นไปโดนใน ง่ายๆๆก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจากลากันด้วยท่านี้ จุ๊บจุ๊บ